โอเคนะสวัสดีนะผู้ชมทุกท่านนะเรื่องผมในเกม Minecraft นะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft ออนไลน์กันนะครับ โอเค เลือกเฟิร์มนี้กันเหรอ ทำไมไม่ได้ รอฮะรอ กดผิดปุ๊บแม่งเด้งเลย พิวเอาเฮ้ย What the fuck yes เคเย่เย่ เห็นไหม ตัวตัวผมก็ตัวเหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิม ลงห้ามลงนะแล้วก็อยู่เฉยๆฮะ เฉยๆนะ ไม่ต้องขยับอันนี้เข็มทิศฮะ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่ามันเอาไว้ทำอะไร อยากคุยด้วยโอเค จอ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 กระโดดจอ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 คุยเขาคุยด้วยอ๋ออ๋ออย่าอย่าฆ่ากันน้องดีกว่า โอ้โห ล็อกเว้ย ฟักสักแก อะไรของกูวะน่ะทุบมั่วละอันนี้ทุบ ไปทุบของเขามั่วเลยฮะ อย่าไปทุบฮะเดี๋ยวอาจจะ โดนลิขสิทธิ์ไม่ถูกหรอกนอกจากมันจะดื้อซน เออจ้อทำไมไม่คุยด้วย มันพิมพ์มาหาผมอะ F O L L O W M E แปลว่าอะไรกูอ่านไม่ออกอย่างที่ผมบอกไปผมไม่ใช่คนเก่งอังกฤษนะฮะ ฉันอ่านไม่ออกอะพิมพ์ไปเลยย่อพิมพ์คำย่อ T H ย่อมาจากไทยนั่นเอง T H รอก่อนนะเพื่อน H อยู่ไหนมันโอเค พิมพ์ไปแล้ว T H ฉัน T H ฉันคนไทย จำไว้ด้วย ฉัน T H ฉันคนไทยเตรียม ทางเลือกนี้เราไม่มีทางเลือก มันแย่งของกูไปหมดเลยเออไม่ไม่ไม่ ครั้งเดียวหมด ไปละ โหแม่ง โอ้โหโคตรจน จนไม่ได้อันนี้ห้ามลงไป เขาไม่ได้ถึงนี่เพิ่มเสียวนะ เขาไปตึกเขาไปตึกอันนี้เขาอาจจะเรียกว่าฮันเกอร์เกมหรืออะไรไม่มันเอาของไว้หมดเลย อย่าฆ่าผมผมกลัวไม่ได้ตั้งใจ หาของก่อน เฮ้ยฮีบ เปิดถึงเลย เอาดาบทองแครอทเอาดิมึงมามึงตาย เอานี่กว่า ฮ่าใครอยากไฟกับพี่เนาะ มาสิ โหชุดเกาะชุดเกาะกากเอาดาบทองดาบทองจะแรงกว่า หนีไปไหนจ้ามานี่เลย มานี่เลยโอ้ยตรงนี้กับดักเว้ยเฮ้ย กับดัก มันมีทางหนึ่งอ่ะมันเป็นทางลับใต้อุโมงค์อ่ะมันเป็นอุโมงค์อะฮะ เคยเล่นตั้งแต่ปสองแล้วแต่ไม่ได้อัดวิดีโอจะไปไหนน้อง ตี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 ตายโอ้โหตายอือหืออุ้ยไดมอนด์ อุ้ยหาก่อน โอ้โห ขอบคุณน้องที่ได้หมดชุดเกราะ ขวานเราก็ได้แล้วเข็มทิศกูก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไร ทิ้งไปกัน โอเค diamond ได้หนึ่ง เราจะหา diamond อีกนะ เพื่อไป craft ดาบ diamond ฮะ ดาบเพชร ถ้าเรียกง่ายๆฮะ เป็นภาษาไทยก็ดาบเพชรฮะ ง่ายๆ ใครอยู่ในนี้ไหมจ๊ะ ใครเปิดประตูค้างไว้น่ะ เฮ้ย ในนี้ต้องมีหีบสิ <gasps> มีทางขึ้นไปเว้ย โห คนสร้างแมปนี้นี่แม่ง ดีแน่นอนเลย เขาทำได้ไงไม่รู้อ่ะ ใหญ่ไปเลยเธอเลย ตรงนี้มี โอ้โห มีด้วย อือหือ อ้าว เฮ้ย เอ้า อะไรวะ เอ้า อะไรเนี่ย อะไรมันคืออะไรมันเนี่ย เฮ้ย แล้วก็ได้แล้วเนี่ย จะเอาอีกทำไม เอาอันนี้เก็บเลย เก็บ เก็บ อะไรที่มันสำคัญเราก็เก็บฮะ แป๊บหนึ่ง เอาขวานทองไว้ด้วย มันแรงดี เฮ้ย เขากำลังตีกัน เฮ้ย ยังไม่ได้ตีกัน ขอ ขอเก็บตัวนั้น น้องพี่มาหา พี่วิ่งสปีดเลย ไปไหนจ๊ะ มาหาพี่สิ โห ดามหิน อุ้ย มา อย่าเพิ่งตี มาดิ ไม่ อย่าตาย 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 เย้ ของไม่ drop ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวอาจจะ lag เดี๋ยวผมอาจจะ lag แป๊บนึง ผม lag ไหม เน็ตผมมันกระตุก อะไรมันเนี่ย ตายเลย ใช่ไหม ตายเลย เฮ้ย อันนี้รู้สึก เหมือนใน การ์ตูน Minecraft ซอมบี้ โอ้โห ได้มาได้ไงน่ะ โหจังเลยอ่ะ ได้มาได้ไงวะ อะ ได้มาได้ไงน่ะ โอ้โห ดาบ diamond เพชรมึงไปซื้อจากไหนวะ เฮ้ย อะไร ไม่แน่ใจอ่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ปะ เล่นกันต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่อ่ะ เฮ้ย อะไรดีเนี่ย อันนี้ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า อันนี้เขาให้เล่นอะไร เดี๋ยวผมคงไปหาเลือกเล่นในนี้ก่อนฮะ สกายบ็อกเอออันนี้ โอ้ยโอ้ยเหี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 ้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย no อ๋อเขาให้ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เขาให้ ไม่เอาอย่างเงี้ย ไม่อยากเล่นอย่างเงี้ยเลยอ่ะ อยากเข้าไปลองเข้าไปดูกันฮะ มันยังไงเอ่ยเนี่ย ไม่ ว่าก่อน เฮ้ยผมว่าไปเอาเฮ้ยอะไรนะผมว่าไปเล่นอันใหม่จะดีกว่า ซึ่งแมปนี้เซิร์ฟนี้มันแหลกมากๆเลย เพราะมันคนเยอะมากๆเอออันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะ โอ้โห เน่าไหน เข้าไปต่อแล้วก็อยู่นิ่งๆ โอ้โหเอาไม่ ไม่น่ากดเลย โหไม่น่าเล่นเลย ปะโถ ไม่น่าซนเลยอะเมื่อกี้ ซึ่งเซิร์ฟนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะเพิ่งเล่น ครั้งแรกของผม ซึ่งหกห้า สี่ จะสองอ่ะเฮ้ยหนึ่ง เขาให้มาดูเฉยๆนี่หว่า ซึ่งไม่มีใครสักคนที่เล่น เลย เมื่อกี้อุตส่าห์ได้เล่นแล้วไม่น่าเลย นี่โหไม่ได้ไปดิกแล้ววับ เฮ้ยเอ้า เมื่อกี้รู้สึกเหมือนผมได้ไปอยู่ในไหนสักอย่าง โอเค ครั้งนี้จะไม่สน แล้วก็จะมาดูเขาเล่นกันครับ แล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย โอ้เลยเจ็บฮีไปก่อน โหคนดูก็อาจจะเบื่อ โอ้โหแม่งเป็นเชี่ยวะเล่นไม่เป็นผมก็เล่นไม่เป็นนะเพิ่งเล่น เอ้าแล้วมันเป็นอะไรวะเนี่ยเอ้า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  เอ้าเป็นอะไรมึงอะ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน วี ไอ พี อะ เขาก็ยังไม่ให้เล่นนี่ เขาก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ให้เล่นเดิมอะ ก็ยังเลย ทำไมตัวมันเป็นอย่างนั้นวะ เนี่ยแหละ ได้เล่นสักที ได้เล่นสักที สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดตุ้ย ไอหานี่มันพิมพ์อะไรข้างหนาวะเนี่ย สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เอาหีบก่อน ต้องรวดเร็วอะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า แล้วก็รีบเข้าไปข้างในฮะ แล้วก็รีบใส่ชุดเกราะ แล้วก็เอาหีบ แล้วก็หาธนู เนื้อแกะ อย่าเพิ่งมากลัว ชุดเกราะผมได้ชุดเกราะอะไรวะ ชุดเกราะโซ่ไม่เอาอะชุดเกราะ อันนี้อึดกว่า แล้วก็หมวกโซ่ไปก็ดีเหมือนกัน ใครมาข้างบนอย่ามา นี่ ธนูได้แล้วฐานเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ ไปปาใส่หัวเพราะชุดเกราะเหล็กนี่ดีมั้ยอึดว่ะผมว่า อย่าเพิ่งมานะ ของที่มันสำคัญเก็บก่อน นี่นี่ ที่เหลือสำคัญ นี่แค่นี้เองอะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ โอ้โหมันหล่นไปคนนึงแล้วอย่าพึ่งยิงผมโหมีคนตายแล้ว ฟ้าผ่าเป็นสัญลักษณ์ของคนตายฮะ เอ้ยเอาดาบไม้ ไม่ได้เตรียมนี่หว่า มาดูของมันที่มัน เอาไปกันว่ามันจะมีของอะไรโอ้โหเน็ตผมมันนี่มันช้ามากฮะ มันจะของกากๆต่อมาทำเพื่อเอ้ยเป็นไรน่ะ ขึ้นไปเพื่อไปสู้คน จะได้ชนะ รู้สึกว่าเน็ตผมเนี่ยมันไม่แรงเอาสักเลย มันขึ้นไปยังไงกันวะ โอ้โหขวานเพชรทำไม เล่นไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะไม่ แล้วมันขึ้นไปยังไงยังไงวะเนี่ย ไอ้เชี่ยไม่ขุดเอาขุดได้ด้วยมึง ขอมึง แล้วนี่มันสโนว์ไอ้แบบแบบ ผมเพิ่งรู้ว่ามันขุดได้ข้างในตัวมันก็ไม่มีอะไรเลย มีอะไรก็ไม่รู้ เหมือนขี้มากเลย โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะก็ไม่มีอะไรมากฮะถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยฮะ โอเคไปแล้ว